ตายแล้ว
เจ้ายิ้มเจ้ายี่เห็นแขวแล้ว
ระวัง
พ่อจะเอาอยู่ว่าเจ้า
มาเด้อพอยาว
เจ้าดีใจ
ดีใจดีใจดีใจ
สิบ่ให้นั่งพัด
จ้า
นั่งพัดกับนั่งพี่กูทั้งนั้นมานั่งเฮียนเนี่ย
จ้า
นั่งตุ้ยได้
ให้สู้เป็นเซี่ยวกันนั่งตุ้ยเนี่ย เป็นเซี่ยวกันเด้อหักแพงกัน
จ้า
สู้อย่าถิ่มอย่าปากัน
โอ้ยบ่เถียงบ่
มีหยังไปเบิ่งแง่กันเด้อเราหลางหลาเด้อ
จ้าจ้า
สู้อย่าถิ่มกันหักแพงกัน คือว่า พ่อเนี่ยผูกเป็นเซี่ยวกันแล้ว เซี่ยวคำว่าเซี่ยวเด้อเซี่ยวมันเป็นเซี่ยวเด้เซี่ยวนี่คือหักกันนี่คำว่าภาษาอีสานเซี่ยวคือหัก
จ้า
เซี่ยวนี่คือหาย
จ้า
เอาใจไป เอาอันนี้อายุวันนะ
สุ
สุขะพละพ่อยาวอวยพรให้เป็นเสี่ยวกัน
พละ
อีเหียนกับอีพัดเออ
ดีไหมฮะ
แก้ว
เอา
ยินดี นั่นไปนั่น
เอา
อ่า
พอ
อ่า
สู่ขวัญแน่สู่ขวัญแน่
สีสีสิทธิประพ
เอาอย่าเข้าอย่าเข้า
ร
ดี
นี่หลับแล้วเราบ่ได้ยินเมื่อกี้
เอา
คอยลืมเปิดกล้อง
เฮ้ย
เฮ้ยดู
โอ้ย
ฮัลโหลเดีย
เมีย
เช็ดแม่โยกแม่แม่
ผัวเพิ่นมาเอาเพิ่นมา
ฮัลโหล
ผัวเพิ่นมาผัวเพิ่นมา
ฮัลโหล can you open the camera เด้อ เอา What happened?
เที่ยวกันเที่ยวกัน
Yo, I got bad friend now. You see? Yeah.
ผัวเพิ่น
Yes. My come home later, darling. My we stay with home. Up.
เฮ็ดหยังอยู่เลย
Jack? What you doing? What are you doing?
ตอนนี้ทำอะไรไว้ด้วย
You want to see that friend go to my birthday party?
ฮัลโหล
Alright then, that. Alright then, yeah, just to let you know, yeah. โอ้ไปไปไปรอ
ไม่ใช่
ไปแล้วแม่
เอาหลังจากเพิ่นบอกพ่อใหญ่แล้ว วันนี้พ่อใหญ่พามสู่ขวัญครูเซียวกันแน่
กูขวัญเจียว
สู่ขวัญเซียว
สี
มาเป็น
เออ
เด้อป่ะ
สีสีสิทธิประพรบวรเวนวิเศษอดิเรกเดโชอดิเรกอเนกสวัสดีไม่ตีตะเมกเจ้า อดิเรกมันต้องมีเตเสนาอำมาตย์ข้าทาสบริวารเสี่ยวหักเสี่ยวแพงให้หักแพงกัน มีอันไหนเบิ่งแง่งกันสู่อันสู่แนวอย่าละอย่าไล่อย่าห่างอย่าหาย มีแต่ความหักความแพงกันระหว่างนางเหียนกับอีพัด หักกันนะลูกเด้อโอเคอายุ
ใครอยู่ ยังมีนั่งอยู่นะ บ่ว่าอีเหียนอีบัด
นะนั่งเห็น
นั่งเหียนอีบัด
ตาหนายบัวแม่เจ้าว่า
ก็สร้างหัวตัวว่าไปแล้ว
พักพิงเนาะ
นั่งตุ้ย